โอเคฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในโปรแกรม PCSX2 Emulator PS2 ในคอมกันนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนดาวน์โหลดภาพหน้าปกเกมนะครับ ถ้าใครแบบอยากได้ภาพหน้าปกเกมแบบสวยๆนะ ตอนนี้ถ้าใครไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนไอเนี่ยไอ UI ให้มันเป็นแบบปกเกมก็ นี่นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับข้างๆเนี่ย มันก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยยังไม่มีภาพหน้าปกเกมนะครับ โอเค ผมก็จะเอาแบบวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วกันเนาะ ให้เรามาตรงนี้นะครับเนี่ย ตรง Tool นะครับ ข้างบนแท็บ Tool แล้วก็ Cover Downloader นะครับ ตรงนี้มันก็จะให้เราใส่ URL นะ ทีนี้เราจะเอา URL มาจากไหน นี่เลยครับ GitHub ฮะ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ง่ายๆนะฮะ ให้เราเลื่อนลงมานะฮะตรงนี้ จนมาถึงไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงที่มันจะมี URL 2 อันนะ2บรรทัดเนี้ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะทั้งสอง แต่ว่าอันข้างบนก็จะเป็นแบบธรรมดานะ ข้างล่างจะเป็นแบบ 3D นะ เดี๋ยวผมจะลองแบบธรรมดาดูก่อนแล้วกันเนาะ ให้เราก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ เนี่ย มันจะมีตรง Copy ข้างหลังอยู่นะ จิ้มไปเลยฮะ Copy แล้วก็กลับเข้าไป PCSX2 ครับ วางทีนี้ Start รอดูกันฮะทีนี้ นี่ฮะ เริ่มมาแล้ว เป็นไง ง่ายไหม เรามีเกมอะไรมั่งในนี้มันก็จะโหลดให้หมดเลยนะ โอเค พอเต็ม 100% ก็ปิดครับ เนี่ยครับ มาหมดทุกเกม คลิกเดียวนะ ใส่ลิงก์ไปทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบ 3D ดูบ้างนะ เดี๋ยวผมไปก๊อปแบบ 3D มาก่อนนะ เนี่ยครับ ลิงก์ที่2นะ แต่ใครชอบแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะ ภาพ 3D นะครับ แล้วก็ไปที่เดิมนะ ตอนนี้เราก๊อปลิงก์มาแล้วนะ 3D วางไหมครับ ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไหม แสดงว่ามันต้องไปลบรูปเก่าออกก่อนนะ มันถึงจะใส่แบบ 3D ได้นะ อย่างนี้ โอเค ให้เราเข้าไปตรงโฟลเดอร์นี้นะ โฟลเดอร์ไอ้นี่เลยครับ cover นะ แล้วลองลบรูปเก่าออกให้หมดก่อน ปุ๊บ ลบออกหมดแล้ว ทีนี้เรามาลองดูว่ามันจะใส่ได้ไหม เนี่ยครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นแบบ 3D ก็ต้องลบอันเก่าออกก่อนนะ เนี่ยครับ มันจะมี 2 เกมอย่างเงี้ย ไม่มีเราก็ต้องไปหามาเองนะ เนี่ยครับ ถ้าใครชอบแบบ 3D นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ ใส่รูปหน้าปกเกมใน PCSX2 ใน Nether SX2 ก็ได้เหมือนกันนะ Ether ไอโปรแกรม Emulator ในมือถือนะทำได้เหมือนกันนะก๊อปลิงก์นี้เหมือนกันนะ ไปลองทำดูนะครับ โอเค